สวัสดีครับผมหมอตั้นหมอสั่นไทยลมไทยบ้านเดี๋ยวครับเดี๋ยวอ่ามื้อนี้มาคุยเฟื่องเรื่องกระเพาะตอนที่สองครับเดี๋ยวเกี่ยวกับอัน H. Pylori เฮ็ดอีหยังกับมันดีเนาะเนี่ยนะครับเนาะอ่าโรคกระเพาะเนาะเขาอีถามว่าคำถามก็คือคำถามที่หนึ่งครับ เฮาอีซองกองตอนใด เนาะ ซองกองตอนใด อันซองกองเนี่ยครับ ต้องอธิบายก่อน อ่าหลักการการส่องกล้องเนี่ยอีเฮก็ตอนก็ตอนเมื่อ อ่ากินยาแล้วบอดีขึ้นครับผม แล้วบอดี ก็ต้องไปหาสาเหตุอย่างที่บอกตั้งแต่ตอนแรกครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเกิดจาก H. Pylori แบคทีเรียเนาะแบคทีเรียอันนี้ครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันบรู้มันก็อีเป็นแผลเป็นก้อนถามว่าเป็นมะเร็งได้บ่ได้นะครับ โดยเฉพาะอี H. Pylori เนี่ยคันเป็นโดนๆมีการอักเสบเนี่ยครับมันก็อีพัฒนาอีตัวแผลเนี่ยครับมีโอกาสเป็นมะเร็งได้ แต่อาอีบ่หลายแต่มันก็เป็นได้ครับ แล้วซองกอง มันเฮ็ดจังไดมันคืออย่าง กองเนี่ยครับ อันนี้ครับหลักการอันดำๆตัวนี้ครับเนาะ กองมันจะเป็นเขาเรียกว่าอ่า flexible endoscope นะครับ คำว่า อี จี ดี ก็ย่อมาจาก esophagogastroduodenoscopy ภาษาชาวบ้านเลยครับก็คือกล้องส่องกระเพาะ ส่องกระเพาะอาหารทางเดินอาหารส่วนต้นลำไส้เล็กครับ กล้องเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลางมันอยู่ประมาณหนึ่งเซนครับประมาณหนึ่งเซนประมาณปลายนิ้วเนี่ยครับ แล้วทีนี้คำถามคือ มันตายานบอ มันต้องดมยาสลบบอ คำตอบคือบ่ต้องครับ เนาะ How อีมีสเปรย์พ่นปากครับผมมันอีขมๆแดง อมไว้บึดนึงครับ มันอีซาลิ้นซาปากเขาเอิ้นว่าไซโลเคนสเปรย์ครับเนาะก็คือยาชาแบบพ่นนะครับ แล้วก็เวลากลืนคุณหมอจะบอกว่ากลืนเหมือนกลืนข้าวคำใหญ่ๆกลืนอึ๊บครับผมข้าวคำใหญ่ๆครับกลืนก้องเข้าไปครับมันให้เฮ็ดให้ไอ้ฝาปิดกล่องเสียงนี่ครับ เปิด มันอีลดโอกาสการสมัครการสำลัก กลืนในบึดนึงครับก้องบ่เกินห้าทีสิบทีก็ยฮอตตัวของหลอดอาหารเนาะลงมาตามเรียงเลยครับกระเพาะอาหารเนาะตรงอ่าด้านบนตรงกลางตรงหูเปิดที่เป็นรูเปิดเข้าสู่ลำไส้เล็ก เอาที่ไปเบิงเบิดเลยครับผมการดูว่ามีแผลบอมีการอักเสบบอมีเยื่อบุแดงๆบอเอาก็เอาชิ้นเนื้อมันเนาะมาตรวจตรวจ cold test เขาเอิ้นว่า cold test ครับ และ cold test นั่นคืออย่าง cold test เนี่ยมันก็คือการ test แบคทีเรีย ว่ามันมีการติดเชื้อแบคทีเรียบัก H. Pylori เนี่ยครับ เฮาอีได้รักษาทุกตามไปทึกทาง เหมือนโจรครับไปเบิงโจรแล้วก็ฆ่าโจรให้มันเรียบร้อยครับผม แล้ว หลักการคือว่ามันเป็นตายานเวลาสารสองกองครับเขาอีบอกว่าอันยาซาเนี่ยครับหลังเฮ็ดเนี่ย ห้าทีสิบทีก็เฮ็ดบ่เกินนี้หรอกครับถ้ามีชิ้นเนื้อมีก้อนก็เอาก้อนจิบชิ้นเนื้อมาตรวจนะครับ บ่เกิน สิบถึงยี่สิบ นาที กองเนี่ยก็ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย เซนความยาวของกอง ปึ๊ดเดียวครับผม เสร็จเสร็จกางดกินของร้อนจากเบิดเพราะว่าเรายังชาปากอยู่เท่านั้นเองครับบ่เป็นตาย้านบ่หยังบ่ได้ดมยาสลบบ่ได้หยัง คันถ้าผู้ใดสนใจก็ปรึกษากันได้ครับ เพราะว่าแต่ละคนก็รายละเอียดต่างกันเนาะ ส่องแดจำเป็นต้องส่องบ่หรือบ่ส่องบ่หรือกินยากระทรวงใดนะครับมาปรึกษากัน เนาะ สิ่งที่เรากลัวคือการสมัครครับผมแต่บ่ต้องย้านครับ มาปรึกษากับผมได้ นะครับ มื้อนี้การหลักๆนะครับมาอีมาย้ำว่าบัก H.Pylori เนี่ยครับมันเป็นตาย้านปานใด นอกจากอาการที่เรื้อรังปวดแสบปวดท้องแล้วเนี่ยครับมันก็อีเฮ็ดให้เกิดมะเร็งให้เกิดแผลเรื้อรังได้ครับเฮ็ดให้มันจบๆไปซะครับปรึกษาผมได้เลยครับผมผมหมอตั้นหมอสันไทยบ้านไทยลมที่เดิมครับหมอตั้นคลินิกครับมายังไงมาบ่ทื่อปักหมุดมาได้ครับ location ครับผม navigator กดมาเลยครับหมอตั้นคลินิก